พี่น้อง วันนี้มาล้างรถจ้า มาเฮ็ดนำกันเด้อ มีอุปกรณ์คือ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สองคัน อันนี้คือน้ำยา อันนี้คือแนวถูมัน อันนี้แนวเช็ดมัน อันนี้แนวถูเพราะว่าตัวเตี้ย แล้วก็ถัง อันนี้เดี๋ยวล้างก่อน นี่ก็รถหนึ่งคันนะจ๊ะ หนึ่งคัน แล้วคันที่สองคันพูน นี่คันหนึ่ง นี่คันนี้แล้วคันนั้นนะจ๊ะ ลุยกันเลย ราดราดราดน้ำ ใส่น้ำแล้วใส่น้ำยาล้างรถล่ะ ลุยกันเลยจ้ะ จุ่ม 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 เป็นฟอง นี่ถูเลย หอมหอมน้ำยา ขออนุญาตถูกันเด้อจ้า ถูแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่ง พี่น้องล้างผงล่ะ นี่ก็ล้างผงแล้วจ้า อืม ล้างผงก่อนนะจ้า ขออนุญาตล้างน้ำผงก่อนเด้อจ้า พี่น้องล้างแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเสร็จ เสร็จ เช็ด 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 เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวอันให้ถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ พี่น้องล้างแล้วล่ะ ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า ขั้นที่สองกับสีล้างคือกันนี่แหละบ่ถ่ายเบิ่งดอกเนาะจ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า บ่สะอาดเพื่อเขาล้างดอก บ่แม่นสร้างเนาะ บ๊ายบาย ไปละ